สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมอิคคิวและก็พ่อก๊อฟอีกแล้วนะครับทุกคนแล้ว
ครับผม
วันนี้เราจะมารีวิวบอร์ดเล็กพริกขี้หนูนะครับทุกคนบอกเลยว่าบอร์ดเนี้ยดีมากครับทุกคนถ้าใครอยากรู้เป็นยังไงลืมกดไลค์แล้วกดติดตามครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฮะนี่บอร์ดที่ผมจะมาบอกก็คือเป็นบอร์ดนี้เลยบอร์ดจากแบรนด์ Surfplus อีกแล้ว
โอ้โห Surfplus เขามีแบบใหม่ออกมาอีกแล้วครับเนี่ย
นี่ ใช่ครับทุกคนคือเป็นบอกเลยว่าเป็นบอร์ด Surfplus ที่สำหรับเด็กสำหรับมือใหม่สำหรับมีพื้นฐานแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกคน
แล้วถ้าไม่มีพื้นฐานนะครับ
ถ้ามีพื้นฐานก็เล่นได้เหมือนกันนะ
อ้าวเราจะพูดทำไม อ๋อจะบอกว่าเล่นได้ตั้งแต่เริ่มต้นยันเก่งเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
บอร์ดนี้เหมาะกับใครครับเนี่ยมันดูเล็กๆจัง
นี่ เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับทุกคนนี่เหมาะ
ใช่
Okay.
กับวัยผมเลยและแบบอันเนี้ยข้อดีก็คือเวลาแบบคนเพิ่งซื้อมาอาจจะคิดว่าโหแล้วแบบคนที่เพิ่งหัดเล่นไปเล่นได้ยังไงดู
อ่ะ
truck นี่มันเลี้ยวสักขนาดนี้ดู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอจับหน่อย โอ้ truck มันเลี้ยวได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เลี้ยวได้ร้อยแปดสิบองศา ใช่แล้วดูเราปล่อยไว้เฉยๆนี่มันเด้งได้เอง
แล้วบอกเลยว่า truck แบบนี้คือเลี้ยวได้ลึกมากนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะเมื่อกี้ที่เห็น carve นี่ carve ไปแบบสุดเลยนะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าเอ้ยแล้วมันจะกินบอร์ดไหมอะเลี้ยวสุดแล้วครับทุกคนกินไหมดูสิ
ไม่กินครับ
ใช่ไม่กินนะทุกคนก็บอกเลยบอร์ดนี้ดีมากครับทุกคนแล้วแบบนี่แล้วบอร์ดนี้ครับทุกคนความยาว ยี่สิบเก้าจุดห้า
เฮ้ยขนาดกำลังกำลังเหมาะ
ขนาดเหมาะเจาะเลยนะ
อืม
คือผมก็เล่นได้ก็ไม่ได้สั้นไปก็แบบเหยียบพอดีเลยแหละบอร์ดนี้
Okay.
อืม
นี่
wheelbase เท่าไหร่
wheelbase สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะครับ
รับน้ำหนักได้ถึงแปดสิบกิโลกรัม
โอ้โหต้องบอกแนะนำเลยว่าอันนี้เขาสโลแกนเขาเขาเขาคืออะไรรู้ปะ
อะไรฮะว่ามา
Surf Skate for Chill ก็คือเซิร์ฟสำหรับเด็กไปจนถึงผู้หญิงตัวเล็กอ่าก็คือเด็กเหมาะมากว่างั้นเถอะ
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วมันมีกี่ลายครับทั้งหมด
มันมีทั้งหมดสามลายนะทุกคนมีลายนี้อันนี้คือพี่ป๊อปให้เราลายนี้เรามาทุกคนและแค่ลายเนี้ยก็สวยจัดเลยทุกคนนี่
อืมมันเป็นอีกทางเลือกนะเป็นลายน่ารักน่ารัก
ใช่แถมเขามีล้อไฟให้ด้วยไงประเด็น
อืมแค่แค่ล้อไฟนี่ก็
เออ
ไม่คือถ้าทันโปรโมชั่นนะบอกเลยหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าบาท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 ล้อไฟกับลูกปืนเนี่ยถูกๆที่สุดเลยที่หาได้ราคาท้องตลาดเลยนะหกร้อยบาท
Okay.
ถูกไหมที่เราซื้อล้อไฟที่ถูกสุดอ่ะเพื่อนๆกดติดตามเพจเราไว้กดติดตามเพจ
อืม ระยะดี เซิร์ฟพัด
เซิร์ฟพัทกดติดตามเพจอิคคิว เลบรอนไว้ผมบอกเลยว่าวันหนึ่งพ่อก๊อฟสัญญา
ว่า
ถึงห้าแสน
ห้าแสน
แจกเซิร์ฟตัวเนี้ย บอกเลย
อืม
ถึงห้าแสนเอาไปเลยห้าตัว ถึงห้าแสนเอาไปเลยห้าตัว เอาไปเลยห้าตัว เตรียมพร้อมไว้เลย แล้วจะเป็นการสุ่มจับฉลากจากแฟนคลับที่มาคอมเมนต์เราตลอด โอเค
อ่าเป็นการสุ่มจับฉลากนะทุกคน
โอเคอันนั้นเป็นเรื่องอนาคต เรามาว่ากันต่อที่ตัวนี้เลย
ใช่ ผมจะเหยียบ คือมันเลี้ยวง่ายไงทุกคนดูดิ
อ่า โอ้โห เลี้ยวได้ลึกขนาดนี้เลยเหรอ
แต่บอร์ดเนี้ยข้อดีก็คือ เนี่ย ถ้าเราใช้เท้านะทุกคน ถ้าเราใช้ข้อเท้าในการบิดล้อยกแน่นอนเห็นไหม
อ่า อ่าฮะ
ล้อยกอย่างนี้แน่นอน
นี่คุณแต่งตัวมาเข้ากับสีบอร์ดเลยนะครับเนี่ย
<laughs> แต่งตัวดีมันเข้ากัน
ครับ
เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เอวนะทุกคนมันก็จะเนี่ยเล่นไปได้อย่างดีเลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดู
ครับ
เนี่ยคือ
มันเหมือนจะเล่นยากเลยนะครับเนี่ย
อ่ะดูฮะ
โอ้โหล้อมีไฟด้วย
อันนี้คือถ้าเราใช้เท้าไง
อืม
คือถ้าเราใช้ข้อเท้าเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน
อื้อหือ
คือ ที่ผมทรงตัวได้เพราะผมเคยลองมาแล้วนะทุกคนไหม
โอ้มันเลี้ยวขนาดนี้เลยเหรอครับ
คือล้อมันยกแบบนี้ไงถ้าเราใช้ข้อเท้า
เหมือนปลาฉลามเลยลายปลาฉลาม
ใช่ แต่เหมือนพี่ป๊อปอ่ะเขาบอกว่า
อืม
เหมือนเขาทำให้เราอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้เท้าเนี่ย เราก็จะแบบไม่เก่งใช่ไหมเราก็เลยต้องใช้เอวใช้ไหล่เยอะๆครับทุกคน
อ๋อพอเพื่อนๆเล่นเล่นเล่นเก่งแล้วก็ หรือว่าพอเริ่มเล่นดีขึ้นแล้วก็ให้เปลี่ยนมาใช้เอวกับใช้ไหล่ช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ แล้วมันก็จะเล่นบอร์ดนี้ได้เองฮะ
โอเค
อ่ะ ดู
ไฟสวยมาก
ไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิดนะครับทุกคน
นี่เล่นพริ้วมากเลยครับเนี่ย
นี่บอกเลยแถมมีสามลายนะทุกคน
อืม
คือเลือกแบบว่าโหลาย grip tape อะไรนี่ก็หนึบดีนะนี่
ครับ
ถือว่าหนึบแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมสัมผัส grip เฮ้ย ลายสติกเกอร์ grip tape แล้วเป็นสติกเกอร์อย่างนี้ได้เหรอ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็น grip tape
ใช่เป็นกิฟเทป
กระดาษทรายอ่ะเนี้ย
ใช่
อ้าวแล้วมีลายอย่างนี้บนกระดาษทราย โอ้โห แค่นี้ บอกเลยปกติเอา grip tape สีดำมาก็จบแล้ว
ใช่
แต่นี่ใส่ grip tape มาอย่างนี้ด้วยบอกเลยว่าคุ้ม
ใช่
เดี๋ยวหาว่าเราอวย ไปซื้อมาลองกันเลยดีกว่าใช่ไหม
ใช่ฮะ แต่ก่อนที่มันจะมืดค่ำนะทุกคน
ครับ
เราต้องรีบแล้ว
รีบไป ไปกลับบ้าน
ใช่ รีบกลับบ้านถุย รีบเล่นสิบอร์ดดีขนาดนี้โอ้โห
โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่ามันเล่นอะไรตอนมืด
ฮะ
ก็เพราะมันมีไฟไงครับผม
อ๋อใช่ครับล้อมีเป็นล้อไฟเลยนะครับทุกคน ปกติเนี่ยบอร์ดอื่นอาจจะให้โอ้ล้อดำมาล้ออะไรมา แต่ของ Surplus รุ่นนี้บอกเลย ให้ล้อไฟมาครับทุกคน
ครับ
ให้ล้อไฟมาบอกเลยถือดิบเลยอันนี้
ถือว่าดิบคืออะไร
ถือว่าดี
อ๋อ ถือว่าดิบถือว่าดี
ถือดิบถือแคปเดี๋ยวเราก็จะมี footage สวยๆให้ด้วยนะครับผม
อ่า น้ำลึกๆ แรงมาก สุดยอดครับพี่คิว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วก็เป็นการจบเกี่ยวกับคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือเป็นบอร์ดที่ คุ้มกับราคานะทุกคนคือแบบว่าดีแบบดีมากอะคือ
ราคานี้
ดีกว่าจีรี่อะ
ไม่ต้องคิดมาก
ใช่
นะ
อืม
สำหรับ อิคคิว ถือว่าคุ้มกว่าพวกจีรี่
คุ้มกว่าเยอะ
อ่า โอเคครับ
ใช่แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจีบ๊ายบายไอคิวเลบอน FamilyFun สวัสดีนะสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
วู้ อย่าลืมติดตามเพจ Surfplus นะทุกคนบอร์ดดีแบรนด์ไทยบอร์ดอะไรก็ต้อง Surfplus เซิร์ฟพร้อมบวกครับไปไปบวกกันวู้